แม้ว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI จะเป็นแนวทางที่ช่วยผลักดันนวัตกรรมและความสะดวกสบายให้กับชีวิตของเราเอง แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถเกิดความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวอย่างไม่รู้จบ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามหรือยังไม่ค่อยเข้าใจดีนัก ล่าสุด Apple ได้ประกาศปรับปรุงกฎแนวทางการตรวจสอบแอปพลิเคชัน App Review Guidelines อย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สำคัญมาก เนื่องจากได้เน้นย้ำความจำเป็นที่ผู้พัฒนาจะต้องเปิดเผย และขออนุญาตจากผู้ใช้ก่อนที่จะมีการส่งข้อมูลส่วนตัวไปยังระบบ AI จากบุคคลที่ สาม ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าบริษัทกำลังเร่งพัฒนา Siri เวอร์ชันใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI ขั้นสูงอย่างจริงจัง โดยคาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เหตุผลของการปรับปรุงนี้เกิดขึ้นในบริบทที่ Apple มีแผนปล่อย Siri เวอร์ชันอัปเกรดใหม่ที่สามารถสั่งงานแบบข้ามแอปได้มากขึ้น ซึ่งจากรายงานของ Bloomberg ยังเผยว่า AI เหล่านี้จะได้รับการบูรณาการเทคโนโลยีจาก Google Gemini อย่างเต็มตัวทำให้ Apple ต้องวางมาตรการคุ้มครองข้อมูลของผู้ใช้อย่างเข้มงวด ไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลไปให้กับผู้ให้บริการ AI อื่น ๆ ที่ไม่ได้รับการอนุญาต หัวใจสำคัญอยู่ที่ก่อนหน้านี้กฎข้อ ห้าจุดหนึ่ง สอง ไอ ของ Apple ได้เรียกร้องให้ผู้พัฒนาต้องได้รับความยินยอมจากผู้ใช้ก่อนที่จะใช้หรือแบ่งปันข้อมูลส่วนตัว แต่ในเวอร์ชันใหม่นี้ Apple ได้เพิ่มความชัดเจนในเรื่องการเก็บข้อมูลจาก AI บุคคลที่ สาม โดยตรงรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ เช่นระบบประมวลผลภาษา แอล แอล เอ็ม Machine Learning และการใช้งานข้อมูลอื่น ๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวของ Apple ในการเฝ้าระวังและควบคุมการใช้งาน AI ในทุกมิติ ผลลัพธ์คือนักพัฒนาแอปที่ต้องพึ่งพา AI นอกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลผู้ใช้ปรับปรุงประสบการณ์ หรือแม้แต่การประมวลผลข้อมูลบางอย่างอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มข้อความแจ้งเตือน หรือประกาศเกี่ยวกับนโยบายความเป็นส่วนตัวใหม่ เพื่อให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์หากฝ่าฝืนก็เสี่ยงต่อการถูกถอดแอปออกจาก App Store เช่นเดิม ซึ่งส่งผลกระทบต่อรายได้และภาพลักษณ์ของนักพัฒนา นอกจากเรื่องความเป็นส่วนตัวแล้ว Apple ยังมีการปรับเปลี่ยนในด้านอื่น ๆ ด้วยเช่นการสนับสนุนโครงการ Mini App Program ซึ่งเปิดตัวควบคู่ไปกับการปรับปรุงเงื่อนไขสำหรับแอปสายสร้างสรรค์คอนเทนต์แอปกู้ยืมเงินรวมถึงการนำแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีเข้ามาอยู่ในกลุ่มบริการที่ได้รับการกำกับดูแลอย่างเข้มงวด โดยรวมแล้วการอัปเดตครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่า Apple พยายามสร้างแนวทางการควบคุมข้อมูลและความปลอดภัยในยุคที่ AI กำลังแทรกซึมเข้าสู่ทุกส่วนของแอปพลิเคชันปัจจัยที่น่าจับตามองคือ Siri รุ่นใหม่ในปีหน้า ที่อาจทำให้มาตรฐานความเป็นส่วนตัวขององค์กร และผู้ใช้อยู่ในระดับที่เข้มงวดยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา แล้วคำถามสำคัญคือคุณสนับสนุนหรือคัดค้านแนวทางนี้อย่างไร และคุณคิดว่าแนวโน้มของเทคโนโลยี AI จะไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงในอนาคตกันแน่